สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาโหลดเกม PP นะครับ นี่เราจะมีสองโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ นี่ PPSSPP นะครับ แล้วก็ 4sh เขาวิธีผมยังไม่ได้สมัครครับ ผมเพิ่งโหลดมาเราไปสมัครกันนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมสมัครเสร็จผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไปสมัครก่อนมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกครั้งครับ นี่ครับผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เข้าไปได้เดี๋ยว นี่เข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ผมจะโหลด PES 2016 นะครับ แล้วก็เขียนว่า PES PES จุด 2010 ก็ประมาณนั้นนะครับ รอ สัก สองครับ ก็นี่ครับ PPS 2016 PP นะครับ ครั้งเดียวนะครับไปเลย นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะโหลดให้นะครับ ผมยังไม่ได้ ดาวน์โหลดสองอีกทีนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับกำลังโหลดครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวโหลดให้นะ นี่เป็น2016ถ้าท่านใดโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันโหลดเสร็จ เดี๋ยวเราพา เข้า PPS กันนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ ก็วิธีนี้ก็ง่ายที่สุดใน PPS นะครับ ที่พวกเรา ไปดูใน YouTube ครับ จะมีต้องแตกไฟล์แต่อันนี้ไม่ต้องแตกครับ นี่ จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวผมจะไป PPS เลยนะฮะ ก็นี่เราเข้ามา PPS แล้วนะครับ แต่เครื่องผมมันต้องประมาณสัก 5 นาทีครับ เดี๋ยวมันก็โหลดมาเข้าใน PPS ครับ เราเข้าแล้วนะครับ เรากดแบบนี้ เดี๋ยว เราก็ปั๊บมันจะมีอยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ผมขอต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ผมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ